เฮ้ยเจ้านก
ครับ
เห็นนักรบมังกรผ่านมาแถวนี้เปล่า
ไม่เห็น
ได้ข่าวว่ามันเป็นแพนด้า
ข้าเคยเห็นผ่านตาอยู่
ถ้าเจอมันก็บอกข้าด้วยล่ะ
ได้แต่เจ้าสุ่มผลให้ข้าหน่อย
ทำไม
ถือว่าข้าขอ
ถ้าเจ้าชนะข้าได้จะสุ่มให้
โอ้ มาเลยเจ้านก อย่า เอาเฮ้ยยังไม่ตายนี่หว่าแล้วใครตายวะ เจ้านกไปไหน อย่า ขยำเหยื่อ สวัสดีพวก ขยำเหยื่อ นาโนนานี้ข้าอ่อนแอเกินไป
วิทยายุทธเจ้ายังอ่อนหัดยิ่งนัก
เอาเฮ้ยเอาอีกเหรอ อย่า ไปแล้วครับตอนนี้ ปล่อยเข้าไป เฮ้ย ผลพานี้ก็ด้วยเหรอเมื่อกี้แบบๆเห็นเปิดพีก็มาแซ่ อย่า งามงาม เฮ้ยนกกลับมาเสืออาละวาดเอ้ากด skill X ไปแล้ว รัวๆวะรัวๆโอ้โหกด skill F เราโดนขัด skill หมดเลยนะ ผมจะใช้ skill X แล้วกัน อย่า ส่วนเจ้าพานี่ก็ขย่ำ อย่า
ดีพี่ไข่ตุน
มี FC รู้เยอะ
ใครพี่ไข่ตุน ผมจำชื่อได้ดูบ่อย นายจำมั่วแล้ว FC ครับพี่ นายเห็นนักรบมังกรแถวนี้เปล่าเอาผมลงด้วยนะ ตืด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 เคยเห็นแต่ไมค์ครับ จะสร้างบ้านเหรอไมค์ครับ นายซื้ออะไร
ย่า เอานี่ไปเกณฑ์ เอ๊บกิ้งอยู่ไหนกิ้งอยู่พื้นฉันอยู่บนฟ้าเว้ย เอ้า <laughs> เรากด skill F แล้วมัน อย่า ไอ้นี่ผลมันโกงกว่า
วิทยายุทธเจ้ายังอ่อนหัดนัก
ปรมาจารย์อะไรวะ
ข้าไม่ใช่ปรมาจารย์
กังฟูมั้ง ประหลัด
ข้าคือใต้อาเอ้ยใต้ลุง
หรือฟู้ดแพนด้า พี่ไข่ตุนล่ะ
เรียกพี่ใต้ลุงก็ได้
ลุง
ว่า
เล่น map อะไรบ้าง
Blox Fruits
ไม่น่ากินโมจิแทนเสือเลย
กินโมจิก็ถูกแล้วถ้ากินเสือผิดกฎหมายนะ
มันไม่คุ้มอ่ะ
กินแมวแทนละกัน
มีประตูไหม
มีอยู่หน้าบ้าน
ตอนนี้นะครับเราเจอคนชื่อแพนด้าแต่ว่าอวตารจะไม่ใช่เอ้ย อยู่ๆมาเจอคนชื่อแพนด้า แต่ตอนนี้เขาอยู่ไหนไม่รู้นะ
เจ้าแพนด้าอยู่ไหน
อ๋อเขาอยู่ก่อนนู้นนะครับ เขากำลังสู้กับใครอยู่ไม่รู้ เราก็ไปดูสักนิดนึงโอ้โหเขาใช้ผลประตูด้วย เจ้าแพนด้าใจเย็น ฮึบเขาเริ่มมาก็ใส่เลยครับ โอ้โห อย่า เจ้าแพนด้า แล้วเปิดเผาด้วย อย่า ฮึบ โอ้โหตาย
สมก็เป็นนักรบมังกร
ยิ้ม แน่นอนแน่นอนครับ
ชิฟูสอนเจ้ามาดี
ฮ่าฮ่าฮ่า ใครก็ได้ขอผลหน่อย ให้เขาเวลดีไหมตอนนี้เขาเวล9ออกสักเวล15
ถ้าเจ้าเวล15ได้ข้าจะสุ่มให้
ฉันผู้เล่นใหม่
ตกลงเปล่า
ฉันเพิ่งเล่นขอได้ไหม
ไปเวลให้ถึง15จะสุ่มให้
ไม่เชื่อ <laughs> ไม่เชื่อเฉย
เชื่อเถอะ
เอาไว้แล้วเมื่อกี้หยิบผลใคร
อ้าวได้ผลแล้วนี่
เฮ้ยอะไรวะ ฮึบ นี่ไงล่ะ ฮึบ ซุ่ม ตุ่ม เอานี่ไปกิน อย่า เอาอะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวปุ๊บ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 โอ้อย่างมั่วครับตอนนี้ คือแบบฆ่าผลแมกมาเสร็จมีคนมาต่อนะ อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเอาใหม่เอาใหม่ ฮึบ อ้าว <laughs> ทำไปเพื่อ อ้าวออกเลย เฮ้ยแบ็กมากลับมาครับตอนนี้ แต่เขาไม่ได้เปิด PVP
ไง
สวัสดี
อยากได้ผลเปล่า
ยักษ์ ให้เขาเวลถึง60
เจ้าต้องเวลถึง60แล้วข้าจะสุ่มให้
ได้ โอเคคนนี้คุยง่าย นี่เขากำลังจะจัดการบอสบาร์กี้นะ เขาก็ใช้ผลเบส มาช่วยแล้ว โอเคเท่านี้ตายปะ ไหนสู้ได้ใช่ไหม ตาย <laughs> โหกลายเป็นเศษ ฮึบโอเค ไม่ได้รับ quest นะเนี่ยเวล55บอสก็55เอาทำไมไม่รับ quest
รับ quest ยัง
<laughs> วิ่งไป ไม่ใช่ quest อันนี้มัน set home
quest บูทดีกว่า
ตอนนี้เขาตี pirate
1,200อ่ะ
โอเคฮึบอ้าวก็เหมือนจะรู้นี่ <laughs> แล้วทำไมตอนแรกเขาตี pirate ขอดูผล
ดูไม่ได้มันต้องสุ่ม
โอเค นายฟาร์มให้ถึง60ก่อนเนี่ยเราช่วยอยู่ เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย อยากฟาร์มแบบสงบ งำตอนนี้60แล้ว เวลกันมาอย่างยาวนาน
เจ้า60ละ
เซ็ก
รอนี่นะ
อ้าว ไปเลยเหรอ ไป
หรือจะไปด้วย
ตืดตืดอ้าวตอนนี้เกิดการนิ่ง งั้นเราขับเลยละกัน ไปสินายไม่บอกล่ะ ฮึบไป
เป็นใต้ลุงแล้วจะได้ผลที่
ฮึบ โอ้โห ผลสุดตึง
นี่ ผลโคตรตึง
ผลกากเรารู้
เอานี่ปลอบใจ
ฮึบ <laughs> แล้วหมดกิจกรรมไม่ได้แค่นี้อ่ะ ไม่ได้อะไรเลย ได้ ตืดตืดตืด
แปลว่า
ไปนอน
จะไปแล้วเหรอ
ใช่
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอถามคำหนึ่ง
ว่า
เสือกับแพนด้าเจ้าคิดว่าใครตึงกว่ากัน
เสือ
โอเค หลับฝันดีแล้วคืนนี้
โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
เจ้าแพนด้าอ้วน